วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในวันวิสาขบูชา วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ภาคเช้าพิธีตักบาตร ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ ภาคสายปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคบ่าย พิธีถวายบาตรและผ้าไตร พิธีอุปสมบทสามเณรอุทิศชีวิตเจ็ดรูป ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย และร่วมพิธีหล่อเจดีย์น้อยทองคำ เพื่อประดิษฐานรัตนอธิธาตุคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุข สำแดงปั้น ภาคค่ำ พิธีจุดวิสาขประทีป ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ และพิธีเวียนประทักษิณรอบสภาธรรมกายสากล และร่วมฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบ ห้าร้อยสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จบ อย่าลืมมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในวันวิสาขบูชาร่วมกันนะครับ
สัมพุทธเจ้า